ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 สสารรอบตัวเรา เรื่องที่จะเรียนในวันนี้คือเรื่องสมบัติของสสารในสถานะของแข็ง ค่ะ วัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ จะมีรูปร่างขนาดสีที่แตกต่างกัน แต่วัตถุต่างๆเหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่เหมือนกัน คือเป็นสิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่ ซึ่งเรียกว่าสสาร โดยสสารรอบตัวนั้นสามารถจำแนกได้ 3 สถานะนะคะ คือสถานะของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนสถานะของแข็งค่ะ เรามาดูนะคะสสารที่เป็นของแข็งของเหลวและแก๊สล้วนแต่มีสมบัติที่แตกต่างกันไป สสารที่อยู่รอบตัวเรานอกจากจะมีขนาดรูปร่าง สี กลิ่นที่แตกต่างกันแล้ว สสารยังมีสถานะแตกต่างกัน คือมีทั้งของแข็งของเหลวและแก๊ส ยกตัวอย่างเช่นเหล็กมีสถานะเป็นของแข็ง น้ำมีสถานะเป็นของเหลว อากาศมีสถานะเป็นแก๊ส สถานะที่เราจะเรียนในวันนี้คือสถานะของแข็งนะคะ ก้อนหินเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของแข็ง ซึ่งของแข็งจะมีอนุภาคเรียงชิดติดกันอย่างหนาแน่น ดังนั้นของแข็งจึงมีรูปร่างและปริมาตรคงตัวไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ นี่คืออนุภาคของแข็งนะคะ จะอยู่ชิดติดกันนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่เราบรรจุ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 130 นะคะ หน้า 130 นะคะนักเรียนจะเป็นสถานะของแข็งนะคะ ซึ่งสถานะของแข็งหิน ยกตัวอย่างหินนะคะ เมื่อนำใส่ภาชนะนักเรียนจะเห็นนะคะว่าในบีกเกอร์ก็ยังเป็นก้อนหินเหมือนเดิม เอาออกจากบีกเกอร์มาใส่ในชามนะคะ ก็ยังเป็นก้อนหินเหมือนเดิม แสดงว่าสถานะของแข็งนะคะอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ มีรูปร่างแบบไหนก็จะแบบนั้นไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ การจัดเรียงอนุภาคของแข็งเห็นไหมคะ อยู่ชิดติดกันนะคะ เราเรียกสสารที่มีลักษณะเช่นเดียวกับหินว่าเป็นของแข็งนะคะ สสารในสถานะของแข็งจะมีอนุภาคเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบอยู่ชิดติดกันเห็นไหมคะในรูป และมีปริมาตรคงที่แน่นอนนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียน วาดภาพแบบนี้นะคะลงในสมุดของนักเรียน พอนักเรียนวาดภาพนะคะ เอาไม้บรรทัดมาวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ วาดสี่เหลี่ยมแบบนี้ หลังจากนั้นก็วาดวงกลมนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนคำว่าของแข็ง แล้วก็วาดกรอบให้ของแข็งระบายสีนะคะ หลังจากนั้น ให้นักเรียน เขียนวงกลมนะคะ วาดรูปอนุภาคของแข็ง ทำเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็วาดภาพลงไป อนุภาคของแข็งก็เป็นวงกลมนะคะ หน้า130ก็มีนะคะ หน้า130นักเรียนก็วาดวงกลม วาดวงกลม อนุภาคเรียงชิดติดกันนะคะ อนุภาคของแข็ง วาดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วาดเสร็จแล้วเราอย่าลืมระบายสีนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนข้อความลงไปนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนเขียนข้อความลงไป นักเรียนก็เขียนข้อความลงไปเลยค่ะ สถานะของแข็ง ก็เขียนลงไป ในหน้า130ก็มีนะคะ สถานะ ของแข็ง มีอนุภาค มี อนุภาค เรียงชิด ติดกัน มีปริมาตรคงที่ เห็นไหมคะก้อนหินพอเราวางใส่บีกเกอร์ก็ยังเป็นก้อนหิน วางใส่ชามก็ยังเป็นก้อนหิน แสดงว่ามีปริมาตรคงที่และมี ของแข็งนะคะ มีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่ มีปริมาตรคงที่ รูปร่างคงที่ รูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลง ตาม ภาชนะ ที่บรรจุ เช่น ก้อนหิน โต๊ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วให้นักเรียน ระบายสีให้สวยงาม ระบายสีด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นทำใส่สมุดเสร็จ ระบายสีเสร็จก็ถ่ายรูป ส่งใต้คอมเมนต์นะคะ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ